สวัสดีจ้าทุกคน เทยทายบอลวันที่ 22 คืนนี้นะ วันจันทร์มาแล้วจ้า เช่นเคยเทยยกสถิติผลฟุตบอลแต่ละคู่มาให้วิเคราะห์กันนะที่จะเตะคืนนี้ที่เราเลือกมา ว่าผลสกอร์แต่ละคู่เนี่ยจะออกมาสูงหรือว่าต่ำนั่นเองนะจ๊ะทุกคน มาดูกันเลยว่ามีคู่ไหนบ้างนะวันนี้ 4 คู่นะยกมาวันนี้ก็เป็นคู่ มีมาจาก 3 ลีก คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของเอลเซ่แล้วก็อาร์เมเรียนะ คู่นี้เตะกันตอนตีหนึ่งเป็นคู่จากสเปนลาลิก้านะ คู่ที่2เนี่ยเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูล คู่นี้จากอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะ เตะกันตอนตีสองตรง คู่ที่3เนี่ยเป็นคู่ของกิลวิเซนเต้แล้วก็ฟามาริเคานะ ก็เตะกันตอนตีสองสิบห้า คู่นี้จากโปรตุเกสซูเปอร์ลีกานะ คู่สุดท้ายจากสเปนลาลิก้าก็คือเป็นคู่ของคิโรนาแล้วก็เกตาเฟ่นั่นเองนะจ๊ะเตะกันตอนตีสาม ทั้ง4คู่วันนี้ ผลฟุตบอลอันนี้คือเราคัดมาเราคิดว่าน่าจะเป็นบอลต่ำนะทุกคนทั้ง4คู่เลย มาดูกันว่า สกอร์แล้วก็ สถิติเนี่ยของแต่ละทีมเป็นยังไงบ้างนะมาดูกัน คู่แรกมาดูคู่แรกกันเลย คู่แรกเป็นคู่ของเอลเซ่แล้วก็อาร์เมเรียนะก็เป็น คู่นี้เนี่ยจากสเปนลาลิก้าเตะกันตอนตีหนึ่งก็อัตราการชนะของเจ้าบ้านเอลเซ่เนี่ยอยู่ที่ 40% การเสมอเป็น 0 อัตราการแพ้สูงถึง 60% เลยนะทุกคน การลงเล่น 10 นัดจากทุกรายการเนี่ยชนะมา 4 เสมอ 0 แล้วก็แพ้ 6 เกมด้วยกัน การลงเล่นนัดล่าสุดเนี่ยเป็นการแพ้มานะ แพ้นอกบ้านด้วยสกอร์ 3-0 เกม วันนี้เอลเซ่เนี่ยเป็นเจ้าบ้านนะทุกคน มาดูสกอร์ในบ้านกัน ก็คือเล่นในบ้านนะ มีสกอร์ ทุกนัดนะเพื่อนๆ ในบ้านก็เห็นได้ชัดว่ามีสกอร์ทุกนัดนะจ๊ะ ถือว่าได้อยู่นะ ก็พอยังได้ลุ้นนะสำหรับทีมเจ้าบ้านเอลเซ่นะ ในส่วนของตัวผู้เล่นเอง ตัวผู้เล่นของเอลเซ่ที่คิดว่าจะได้เล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ เราคิดว่า สักครู่นะจ๊ะ เราคิดว่าน่าจะมีกอนซาเลสนะ โลโค บิกราส มิลลา มาตี ฟิเดลนะ ประมาณนี้นะ สำหรับ ตัวผู้เล่นที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริง ในส่วนของสกอร์แต่ละนัดที่ลงเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสกอร์ ต่ำ ก็ค่อนมาทางต่ำนะ ก็มีสูงนิดๆหน่อยๆ 3-1 เนี่ยสูงนะ ก็ คละๆกันนะก็ไม่ถือว่าสูงโดดแล้วก็ไม่ได้ต่ำเกินไป กลางๆนะจ๊ะในส่วนของทีมเยือนทีมเยือนเป็นทีมเยือนว่าทีมเยือนเป็น ทีมของอาร์เมเรียนะก็อัตราการชนะอยู่ที่ 30% อัตราการเสมออยู่ที่ 30% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 40% จาก 10 นัดที่ลงเล่นทุกรายการล่าสุดเนี่ยก็เป็นการชนะมา 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 4 เกมด้วยกันการลงเล่น 2 นัดล่าสุดเป็นการแพ้มาทั้งในบ้านและก็นอกบ้านนะจ๊ะ แพ้ด้วยสกอร์เท่ากันเลย 2-1 1-2 วันนี้เนี่ยอาร์เมเรียเป็นทีมเยือนเล่นนอกบ้านนะเราก็มาดูสกอร์นอกบ้านกันเลยให้ดูคร่าวๆจาก 10 นัดเนี่ยอาร์เมเรียเล่นนอกบ้านอยู่ 3 นัดนะทุกคน ก็ มีสกอร์ทุกนัดนะ 2-1-1 เห็นได้อยู่นะจากสกอร์จาก ในตารางสถิตินะ ในส่วนของการเล่นในบ้านก็ถือว่าดี เลย ไม่มีศูนย์เลยทุกคนจาก 10 นัดนี้ทั้งเล่นในบ้านและก็นอกบ้านถือว่าดีนะ ถ้าสถิติรวมๆก็ถือว่าดีแต่ถ้าถามว่าโดดเด่นไหมก็ไม่ได้โดดเด่นมากนะสำหรับทีมอาร์เมเรียนะวันนี้เจอกันกับเอลเซ่เนี่ยมาเล่นนอกบ้านนะเราคิดว่าคู่นี้น่าจะเฉือนๆไม่แบบ ไม่น่าจะโดดกันมากเพราะว่าในเว็บเนี่ยเปิดมาแค่ 2 ถึง 2.5 ลูกเราคิดว่าไม่น่าจะเกิน2ลูกนะจ๊ะอาจจะออกมาแบบน่าเสมอ 1-1 อะไรประมาณนี้ เราก็เลยเชียร์ต่ำนะจ๊ะคู่นี้ลองตามดูนะ ในส่วนของตัวผู้เล่นเอง ของทีมเยือน อย่างอาร์เมเรียเนี่ยน่าจะมีมาร์ติเนสนะเอลีบาบิกเฟอร์นันเดสซูมี่ โรเบโตเน่คอสตา เอกวารัสอาคิเม ประมาณนี้นะจ๊ะ ลองตามดูนะในส่วนของคู่ที่2คู่ที่2เป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลคู่นี้จากอังกฤษพรีเมียร์ลีกนะ เป็นคู่ดังนะจ๊ะมาเจอกันในคืนนี้ แมนเชสเตอร์เป็นเจ้าบ้านเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ 30% จาก 10 รายการที่ลงเล่นนะณล่าสุด การเสมอเนี่ยเป็นอัตราการเสมออยู่ที่ 20% อัตราการแพ้อยู่ที่ 50% ฟอร์ม 10 นัดหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ ในส่วนของการลงเล่น 1 2 3 4 5 5 นัดล่าสุดหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครมาเลยนะเพื่อนๆเป็นการเสมอมา2เกมแล้วก็แพ้มาถึง3เกมด้วยกันนัดล่าสุดก็คือแพ้มาด้วยสกอร์10-0 แพ้นอกบ้าน ส่วนแพ้ในบ้านก็แพ้ให้ไบรตันนะ1-2 เกมนั่นเอง ถือว่าสกอร์ช่วงหลังๆเนี่ยค่อนข้างแผ่วนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจ๊ะ ตัวผู้เล่นเองของแมนเชสเตอร์นะเดี๋ยวให้ดูผู้เล่นแป๊บนึง น่าจะมี ดาโล วาราน มาร์ติเนส มาลาเซีย เฟอร์นันเดส เฟรด อีริกเซน ซานโซ โรนัลโด แรชฟอร์ด ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็ในส่วนของสกอร์วันนี้เป็นเจ้าบ้านเนาะ สกอร์เล่นในบ้านเนี่ยก็มีประตูตั้งแต่0ไม่มีประตู 1 ประตู 2 ประตู 3 ประตูประมาณนี้นะจ๊ะ ติดติดกัน ชนะมาแค่นัดเดียวกันเล่นในบ้านนะ ตั้งแต่ จาก10นัดล่าสุดนี้คือเล่นในบ้านอยู่ 5 นัด แต่ว่าชนะแค่นัดเดียวนะ ที่เหลือก็เป็นเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 2 เกมด้วยกัน ชนะคริสตัลพาเลซทีมเดียวที่เหลือคือไม่ชนะใครเลย จากการเล่นในบ้าน แต่ว่ามีสกอร์ก็มีแค่ประตู 2 ประตูประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้โดดเด่นมากในตอนนี้ในส่วนของสถิติของแมนเชสเตอร์นะ ในส่วนของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลมาดูลิเวอร์พูลบ้าง ลิเวอร์พูลเนี่ยอัตราการชนะอยู่ที่ 40% อัตราการเสมอที่ 20% อัตราการแพ้อยู่ที่ 40% ถามว่าอัตราการ สถิติเนี่ยก็ดูดีกว่านะ ในส่วนของการลงเล่น 10 นัดเนี่ยจากทุกรายการล่าสุดก็คือเป็นการชนะมา 4 เสมอ 2 แล้วก็แพ้ 4 เกมด้วยกัน การลงเล่น 3 นัดล่าสุดเป็นการแพ้มา 1 แล้วก็เสมอ 2 เกมล่าสุดนั่นเอง เสมอนี่ก็คือเสมอในบ้านแล้วก็เสมอนอกบ้านด้วยนะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลจะต้องเล่นนอกบ้าน เราขออนุญาตดู ให้ดู นอกบ้านนะ สกอร์นอกบ้าน จาก 10 นัดเนี่ยเล่นนอกบ้านไป 3 นัดนะเพื่อนๆ มี 0 ประตู 2 ประตู แล้วก็ 5 ประตู ก็ถือว่ายังทำประตูได้ แต่ก็ไม่ได้ อย่างที่ว่าเนาะ ก็ไม่ได้แบบโดดเด่นออกมามากนัก การเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลก็ถือว่า พอได้นะ ส่วนมี 0 0 0 4 นัดอ่ะ เป็น 0 อยู่ 4 นัดเลยอะเล่นในบ้านอ่ะ แต่ดูเล่นนอกบ้านก็พอนะ วันนี้เล่นนอกบ้านก็ ไม่ได้โดดเด่นมาก เราคิดว่าไม่น่าจะสูงนะสำหรับวันนี้นะ คู่นี้นะ ในเว็บเนี่ยเปิดมาที่ 3-3.5 ลูกนะทุกคน เราคิดว่าคู่นี้ไม่น่าจะเกิน 3 ลูก อาจจะออกมาแบบ 1-2 ประมาณนี้นะจ๊ะ ลองตามกันดูคู่นี้เราก็เลยเชียร์ต่ำนะ ในส่วนของตัวผู้เล่นเอง ตัวผู้เล่นที่คิดว่าจะได้ลงเล่นในทีม แมนเชสเตอร์ในคืนนี้นะ ก็น่าจะมีอลิสัน อเล็กซานเดอร์ อาร์โน โกเมส ฟานไดค์ โรเบิร์ตสัน เอเลียส ฟาบินโย เฮนเดอร์สัน ซาร่า เฟอร์มิโน เดียอาส ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ลองตามนะเพื่อนๆ เราคิดว่า น่าจะไม่เกิน3ลูกสำหรับคู่นี้นะ แอบใจแอบเชียร์ลิเวอร์พูล <laughs> เพราะว่าทรงดูดีกว่าเนาะแล้วก็ สถิติก็เห็นชัดว่าดีกว่านะ แต่ ถามว่าโดดเด่นไหมก็ไม่ได้โดดเด่นมากนะสกอร์เล่นนอกบ้านก็มีอยู่เราก็คิดว่าน่าจะพอเปิดบ้านวันนี้น่าจะบุกมาเก็บแต้มได้อยู่ ในส่วนของคู่ที่3มาดูคู่ที่3กันเป็นคู่ของกิล วีเซนแล้วก็ ฟามาริเคานะก็คู่นี้คิววีเซนเนี่ยเป็นเจ้าบ้านอัตราการชนะอยู่ที่ 30% อัตราการเสมออยู่ที่ 40% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 30% การลงเล่น10นัดล่าสุด ก็คือชนะมา3เสมอ4แล้วก็แพ้3เกมด้วยกันวันนี้เป็นเจ้าบ้านเล่นในบ้าน การเล่นในบ้านก็เห็นได้นะมีสกอร์0 0 0 3 1 4ก็ครึ่งๆอ่ะไม่มีสกอร์ครึ่งหนึ่งมีสกอร์ครึ่งหนึ่งจากการเล่นในบ้านนะมีสกอร์ก็เป็นมี1ประตู4ประตู3ประตูเห็นได้เลยจากที่ อยู่ในตารางนะเพื่อนๆ ในส่วนของตัวผู้เล่นเอง ของกิลวิเซนในคืนนี้ที่คิดว่าจะได้เป็นตัวจริงนะ น่าจะมีแอนดรูเบกาเฟอรูเจม เฟอร์นันเดสโกเมส โบเซลีคารวันโย เมดิน่าประมาณนี้นะเพื่อนๆเท่าที่หาได้ ในส่วนของสกอร์แต่ละนัดที่ลงเล่นเนี่ยก็มีทั้งสูงทั้งต่ำนะส่วนใหญ่จะออกมาศูนย์นะส่วนใหญ่ก็เป็น0 0 0 0 0 0นะ แต่ก็มีชนะมีเสมอมีแพ้ก็เป็น สถิติกลางๆนะจ๊ะในส่วนของทีมเยือนวันนี้ก็คือของ ฟามาริเขาเนี่ยก็อัตราการชนะอยู่ที่ 30% อัตราการเสมออยู่ที่ 20% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 50% การลงเล่น4นัดล่าสุดไม่ชนะใครมาเลยนะจ๊ะทั้งในบ้านและก็นอกบ้านก็คือแพ้รวดมา4เกมเลยในส่วนของการลงเล่น10นัดล่าสุดจากทุกรายการก็คือชนะมา3เสมอ2แล้วก็แพ้5เกมด้วยกัน สกอร์วันนี้คือ ฟามาริเขาเนี่ยเล่นนอกบ้านนะก็ดูจากฟอร์มนอกบ้านเลยก็เป็น0 0 3 0 0โอ้โห5นัด ที่เล่นนอกบ้านจาก10นัดล่าสุดเนี่ยก็คือ ไม่มีสกอร์เลย4นัดแล้วก็มีสกอร์1นัด3นั่นเองก็เป็นการชนะนอกบ้านมานัดเดียวนะที่เหลือก็คือเป็น0หมดเลยไม่มีสกอร์เลยนะ สำหรับคืนนี้เราคิดว่าน่าจะสูสีกันคู่นี้ไม่ได้โดดเด่นนะวันนี้คู่แต่ละคู่ก็คือแบบเป็นคู่เฉือน เฉือนกันมา ในส่วนของตัวผู้เล่นนะตัวผู้เล่นของ ทีม ฟามาลิเขาเนี่ยก็น่าจะมีจูเนียร์ ฟูเอนเต้ บาตูบินซิก้า เปเนต้า ลิมา ยูซุฟ อันซุนเกา ซีโมส ทาวาเลส ประมาณนี้นะจ๊ะ ที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้นะ คู่นี้เนี่ยในเว็บเปิดมาแค่ 2.5 ลูกก็จริง แต่เราก็คิดว่าไม่น่าจะเกิน 2 ลูก น่าจะออกต่ำนะจ๊ะ ลองตามกันดูนะ คู่สุดท้าย มาดูคู่สุดท้ายกัน คู่สุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ของดิโรนากับเกตาเฟ่นะ ก็อัตราการชนะของเจ้าบ้านกิโรนาเนี่ยอยู่ที่ 20% อัตราการเสมอที่ 30% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 40% การลงเล่น 10 นัดจากทุกรายการชนะมา 3 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 4 เกมด้วยกัน การลงเล่น 3 นัดล่าสุดไม่ชนะใครมาเลย เป็นการแพ้มา 2 นัด แล้วก็เสมอ 1 นัด แพ้ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านนะ เอาแพ้นอกบ้าน ในบ้านเป็นการเสมอนะนัดรองล่าสุดนี้นะ ในส่วนของคืนนี้เนี่ย กิโรนาเองจะเป็นเจ้าบ้าน ในการเกมการเล่นในบ้าน 10 นัดหลังเนี่ยลงเล่นในบ้านทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 นัด ก็มีสกอร์อยู่ 1 2 3 มีสกอร์อยู่ 3 นัดนั่นก็คือ 1 ประตู 2 ประตู 2 ประตู แล้วก็มี 0 ประตู 0 ประตู ไม่มีประตูนั่นเองนะ ก็ถือว่ายังทรงๆนั่นแหละ ไม่น่าจะโดดเด่นอะไรมาก แต่วันนี้ก็ได้เปรียบตรงเล่นในบ้านเนาะกิโรนานะ ในส่วนของตัวผู้เล่นเองที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้กับกิโรนานะ ก็คิดว่าน่าจะมี โลเปส ควนเป้ บัวโน เอเรรากาเซีย เทรัส อูเรนา ลิเกลเม่ ประมาณนี้นะจ๊ะ ในส่วนของสกอร์แต่ละนัดที่ลงเล่นเนี่ย ส่วนใหญ่ก็สูงนะ 3-1 2-4 1-3 ส่วนใหญ่ต่ำ ขอโทษที ส่วนใหญ่เป็นสกอร์ออกมาต่ำ สูงมีไม่กี่นัดนะ สำหรับทีมเจ้าบ้านอย่างกิโรนานะ ในส่วนของทีมเยือนเกตาเฟ่เนี่ย อัตราการชนะ ของทีมเนี่ยอยู่ที่ 10% นะ อัตราการเสมออยู่ที่ 40% แล้วก็อัตราการแพ้อยู่ที่ 50% การลงเล่น 10 นัดล่าสุดจากฤดูกาลชนะแค่เกมเดียวนะ ชนะแค่นัดเดียวเท่านั้นนะเพื่อนๆ เป็นการชนะในบ้าน 2-1 กับเปรสตันนะ ชนะเปรสตันมา ชนะแค่นัดเดียวจาก 10 นัด ที่เหลือเป็นเสมอ 4 แล้วก็แพ้ 5 เกมด้วยกัน การลงเล่น 1 2 3 4 5 6 6 นัดล่าสุดไม่ชนะใครมาเลย เป็นการแพ้ แล้วก็แพ้มา 4 เสมอ 2 นั่นเองนะ ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้าน ยับ สกอร์ค่อนข้างแบบไม่ค่อยดีนะ แล้วก็ทรงก็คือแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้ววันนี้เล่นนอกบ้านอีก สกอร์การเล่นนอกบ้านคือ แต่ก็ยังมีประตูนะ <laughs> 1-1 อะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีนะ 0-1-1 ฟอร์มการเล่นในบ้านก็ไม่ค่อยดีก็มีประตูแหละแต่ก็ไม่ค่อยดีก็คืออัตราการชนะต่ำนั่นเองนะจ๊ะ ในส่วนของวันนี้เนี่ยจะต้องบุกมาเยือนกับคิโรนานะก็น่าจะ คิดว่าคู่นี้น่าจะแบบ ไม่ได้ห่างกันเยอะเลยอะแล้ว เราคิดว่าสกอร์น่าจะต่ำเว็บเปิดมาต่ำมาก 1.5 ถึง 2 ลูกเท่านั้นเองแต่เราคิดว่า ไม่น่าจะเกินลูกหนึ่งอะคู่นี้ ในส่วนของตัวผู้เล่นของเกตาเฟ่นะที่คิดว่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้ก็น่าจะ นะ โซเลีย เจเน่ มิโตรวิส ดูอาเต้ อันจิเลลี มักซิโมวิส อารัมบารี อาเรนาประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับผู้เล่นที่จะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงในคืนนี้นะ คู่นี้เนี่ยเปิดมาต่ำก็จริงอย่างที่บอกไปก็คือแต่ละคู่แต่ละทีมเนี่ยคือแบบว่า ไม่ค่อยมีประตูเท่าไหร่ไม่ค่อยทำประตูเท่าไหร่นะก็คิดว่าน่าจะออกต่ำไม่น่าจะเกิน1ลูกแบบ น่าจะฝืดกันทั้งคืนอ่ะคู่นี้ <laughs> ลองตามกันดูนะจ๊ะมาดูสรุปกันนะสรุปให้ฟังนะทั้ง4คู่คู่แรกเนี่ยเป็นคู่ของเอลเซ่และก็อาเมเรียนะคู่นี้เตะกันตอนตี 1จากสเปนลาลิก้า เว็บเปิดมาที่ 2-2.5 ลูกนะเราเชียร์ต่ำนะจ๊ะคู่ที่2เป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะเตะกันตอนตี 2จากอังกฤษพรีเมียร์ลีกเปิดมาที่ 3-3.5 ลูกต่ำนะจ๊ะคู่ที่3เป็นคู่ของกิวิเซนเต้และก็ฟามาริเคานะเตะกันตอน 4:15 จากโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกาก็เว็บเปิดมาที่ 2.5 นะต่ำนะจ๊ะคู่สุดท้ายเป็นคู่ของคิโรนาแล้วก็เกตาเฟ่นะคู่ที่เตะกันตอนตี 3จากสเปนลาลีกาเว็บเปิดมาที่ 1.5 ถึง 2 ลูกเปิดต่ำนะแต่เราก็ยังเชียร์ต่ำนะจ๊ะลองไปลุ้นกันดูนะสำหรับคืนนี้ ก็ ใครชอบคู่ไหนก็เชียร์ได้เลยคอมเมนต์คุยกันได้นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามแล้วก็รับชมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณมากสวัสดีจ้า